สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในป่านะคะ แถวหมู่บ้านนะคะ อยู่ระหว่างหมู่บ้านสกาลาบาลากับ วัตเทเรนนะคะ ตอนนี้เรากางเต็นท์นะคะ แล้วก็เราจะมาดูฝั่งจัสมินกันนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้จัสมินกำลังเล่นทรายอยู่นะคะ จ้า ส่วนเจนทำอะไรเจน เต้น อ๋อเปิดเพลงเต้น <laughs> ไหนเจนพาไปดูแคมป์หน่อยสิ ยาว Come to แกกัน ข้างใน
กระเป๋าเครื่อง
ทำไมเปิดเสียงเบาจัง เปิดเสียง เขาพาลำโพงมาด้วยนะ
ก็นี่คือหมวดดีเจ
<laughs> ดีเจ
เจนนี่
<laughs> อย่าเปิดเยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราพักทานข้าวกันเลยแล้วกันนะคะ
ใช่แล้วก็มีหมอนผ้าห่ม
เอามีหมอนผ้าห่มด้วยเหรอคะ
แล้วก็มีลิง
โอ้
ดีเจมังกี้
<laughs> ป่าจากที่เงียบๆนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบได้ยินแต่เสียงเรานะ ข้าวค่ะ นี่เลิก โอ้เขาใส่เสื้อคอนแนนด้วยนะวันเนี้ย เดี๋ยวไปเดินป่าแล้วก็กลับมาทำกิจกรรม
เอา ไอศครีมไอติม
เอาน้ำแข็งมันเย็นนะลูก
เฮ้ย
เขาเอาเหยือกมาเลยนะคะเนี่ย เอาเหยือกมาส่งเอา dance ก่อนเร็ว dance ก่อนอ้าว
ไปแล้ว
อ้าว dance ตรงนั้น <laughs> เอาไปเร็ว นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดหมี่ เอาเจน กินเลยค่ะ ถือเองเร็ว <laughs> เอากินเลย ชิมก่อน อร่อยไหม <laughs> ยังไม่ได้กลืนเลย เป็นไงบ้าง กินได้ไหม มันเย็นแล้วนะ แต่ว่า เป็นไง อร่อย
หวานหวาน
หวานหวานเอาก็ผัดหมี่มันก็ต้องออกหวาน มันจะให้ออกเป็นลาบได้ไง
อ๋อ ก็ยังกินขนมอยู่ไง <laughs> ของหวาน
<laughs> เออกินช็อกโกแลตกับผัดหมี่พอดีเลย
<laughs> หวานไง
<laughs> โอเคนะคะทุกคน
มันเย็นๆอร่อย
ผัดหมี่ อร่อยดีนะคะ
เย็นๆอร่อย
ก๊อตก๊อตเอาโกเนนเชื่อไหมเอาโกเนนเชื่อ เอาว่ารวมแล้ว เอาแล้วกันอ่ะอีตัน เอาแล้วไหนคุกกี้น้องแล้วเมื่อกี้
ต้องกินแบบนี้
เอาเรียบร้อย <laughs> กินของน้องทำไมเนี่ยอย่า อย่า
<laughs>
อันนี้เป็นบรรยากาศในเต็นท์นะคะทุกคน มีหมอน
เอ้ย
มีผ้าห่มด้วย
ตูดติด เอ้ย
<laughs> นี่นะคะจัสมินกำลังปิดห้องอยู่นะคะ
โอ้ เก่งทุกคนจริงๆเลยตัวนี้ เอา
โอ้ยนอนสบายแล้วนั่นแค่ เออ
แม่นาวชี
โอ้โห นี่อะไรเนี่ยข้างแล้วเนี่ย <laughs> เหนียว
<laughs> เหนียง
เจนบอกว่าเหนียว แม่อ้วนมากเลยค่ะ เต็มหน้าจอเลย
อุ้ยไม่มีใครว่านะแม่ว่าตัวเองนะรอบนี้
อ๋อก็ยอมรับไงว่าอ้วนมากเลย
Wie kann man dit spelletje spelen?
Kom hier, slapen met mama. Eh, Jasmine.
Vliegen spelen.
Kijk mama foto is smiling eh. Hey.
Ja.
This Jasmine kijken.
Hey! Dat zit er vast.
เล่นเกมกันนะคะสองคนพี่น้องนะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาเล่นเกมอะไรกันนะ
Waai, แม่ แม่
Ready? Yes. นี่ก็เล่นเกมนะคะ
Ik op wat.
เจ็บมาจับแมลงนะ
จับให้ตรงสีกับตัวเอง
Hey, je hebt mijn blauwe.
เจนจับผิดแล้วนะเนี่ย เห็นไหมน้อง
เฮ้ยแม่
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สาวๆกำลังเล่นเกมกันอยู่นะคะ เกมจับแมลงนะคะ จัสมินจะจับสีน้ำเงินเจนนี่จับสีเขียวนะคะ ใครจะเป็นผู้ชนะ
Ja, dat beetje. Ik ga goed. โอ้เจ็บเลยสองสิบ
จัสมินจะชนะแล้วนะคะจัสมิน
เอาชนะแล้ว
โอ้ จัสมิน won เย้
เดี๋ยวจะแกล้งชนะสักครั้งแล้วก็ให้น้องแพ้ ทุกคนต้องดูกันนะ
ดูสะใจมากเลย
แล้วเดี๋ยวนะแล้วถ้าจะเป็นแพ้มาดูเหตุการณ์
ลง เดี๋ยว นี่นะคะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้จัสมินไปหาไข่นะคะ นี่ตะกร้านะดี เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปหาไข่กันเลยนะคะ จ้า อุ้ย under your feet.
มันไม่เห็นได้ไงวะสีชมพูชัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาหาเองอะเดี๋ยว อันนั้น
Het voet
ว้าย ตั้งอยู่ตรงนี้
อุ้ย
ฮะ
เอ๊
Ik hoor dat.
โอ้
ตั้งอยู่ไม่
เค้ก
Ik
เห็นนะแล้ว
ย่า
ชี้อยู่นะไม่เห็นด้วยนะ โอ้
ว้าวนกเอ็นเจอ
เจอแล้ว แล้วก็ นี่ตรงนี้
Lopen.
อ่า Ja. Eetje, oké.
Ik wil morgen.
Ja, doe maar.
Het is hier.
Doe maar. Oei.
อุ้ย
ลูกสองฟองเลย
โอ
เฮ้ย
้ ชีวิตอ้าว อ้าว โอเค
Hey,
This look
ยิ้ม
Yeah.
นี่ไข่ของจัสมินนะคะได้เยอะเลย ใช่หนูหาตรงนั้นใช่ไหม เก่งมากเลย Ja โอเค
Yeah.
you got open ด้วย
นี่
นี่นะคะเปิดไข่
จะมีแกะแล้วนี่ ไข่
แล้วเก๊กแล้วเก๊ก อุ๊บ เยี่ย
นี่เราจะไม่
อันนี้เป็นลูกเล็กนะคะเนี่ยลูกเล็กค่ะ
เล็กลูกใหญ่
ไข่ลูกเล็กนะ โอ้ จัสมินไป
Ich habe Big. Big
เนี่ย open ด้วย
big.
เก๊กมาเค้กกัน
<laughs> อีทเอส
ว้า ว
อันนี้เอ็นดูนี่อีทเอ็น
นี่คือไข่ที่จัสมินหาได้นะคะทุกคนโอ้สนุกไหม It's look ว้าวเจนเป็นไงบ้าง
น่ากิน
<laughs> กินอย่างเดียวใช่ไหม
Mama,
ยะ
put
อ๋อ
met picture.
โอ้
<laughs> มีอะไรจะโชว์ <laughs> แจสมินเก็บ
หรือว่าแม่เหยียบก็ไม่รู้ <laughs> หรือว่าจัสมินหาไม่เจอแล้วก็มาเดินไปเหยียบ
ไม่รู้เลย <laughs> แตก
แตกเลย โอ้โห
อีบ เดี๋ยวแกะลูกมาให้ดู
ไม่ต้องแก่แล้วไม่มีใครกิน เจนกินเอาลูกนู้นหน่อยปะ อ้าว นอนเรียนมาหาไหม
Big.
อย่าเก๊กเจนเก๊ก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก๊ก บายบาย ค่ะทุกคนตอนนี้เราจะใช้เวลาเดินป่าประมาณ2 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวตามจัสมินไปเลยนะ
<laughs>
<laughs> พาเข้าป่าจริงๆเลยเนี่ย นี่ไปเจอลิงมาหนึ่งตัว มังกี้ <laughs> แล้วไปหาตรงไหนแล้วอยู่ข้างหลังตัวเองนั่นแหละ
Hey,
<laughs>
I
โอเค โอเค
อะไรไม่รู้
อ่ะด่ะ
ให้แจ็คเป็นปีนเหมือนลิงได้ไหม
เออ ก็อย่า นี่ทุกคนตอนนี้เราเจอดอกไม้ป่านะคะเป็นดอกบลูเบลนะคะให้ทุกคนดูค่ะแต่ว่าเจอนิดนึงนะคะเจอแค่2ต้นนะคะ นี่ค่ะ อุ๊บ <laughs>
Da kan ik naartoe.
Oh, is gedaan? Ah, zo klaar. ตอนนี้วิ่งไปดูม้านะคะทุกคน มีกี่ตัวคะ <laughs> สวัสดีจ้ะคุณม้า โอ้ อุ้ยตอนนี้เจอกระเทียมป่าด้วยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวพาไปดูกระเทียมป่านะ
กระเทียมเป็นยังไงอ่ะ
กระเทียมป่าไงที่เขาไว้ผัดกับเครื่องในอ่ะ นี่นะคะทุกคนนี่กระเทียมป่า นี่เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะทุกคนนี่ เห็นไหมเจนมันรู้จักแล้วนี่กระเทียมป่านะ กินได้ด้วยนะเนี่ย ใช่กินได้สิเนี่ย นี่ดอกมันนะเนี่ยนี่ดอกมัน เราจะได้ยินแต่เสียงนกร้องนะคะทุกคน แต่ตอนนี้น่าจะได้ยินเสียงลิงนะคะจิ๊ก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  โอเค ลิงมาร้องจิ๊กจิ๊ก
Nou ga ik
โอเค เอาวิ่งอีกแล้ว เอาวิ่ง
Nee, je moet tellen.
โอเคโอเคทานหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8.
โอเคทาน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  มันมีขนนกด้วยเห็นไหม
ทำในป่า
ขนนกได้เจอขนนกด้วย จัสมินเจออะไรคะสวยมากเลยมาเก๊กันโอ้ว้าวสวย มากเลย
Ik heb dat gevonden.
โอ้ จัสมินเจอนะคะสวยมากเลยเห็นไหม เขาเรียกดอกสนเนาะ
En maar
นี่ค่ะ โอเค we go
ik mag op je vinger op je
ยอ
oppassen.
ยอ
Hè?
ยะ
Die mag gewoon.
อือฮึ
Ik heb hem ook.
โอ้เยอะมากเลยนะคะนี่จัสมินเจอ โอ้เยอะเยอะมากเลยเดี๋ยวจะเก็บไปไหนเนี่ย
Wow, oké.
เก็บไปฝากป๊าป๊าเหรอ
Ah,
โอ้ย
egeltje.
โอ้เฟลเลยเยอะมากเลย เดี๋ยวทุกคนคะเดี๋ยวเราจะพามาดูบ้านนกนะคะ ที่นี่เขาจะ ทำบ้านให้นกอยู่ด้วยนะคะนี่ เห็นไหมคะ เขาจะแขวนไว้ตามต้นไม้ใหญ่ นี่นะคะ เต็มเลย ค่ะทุกคนนี่เป็นแผนที่นะแผนที่ในการเดินป่า
Nee, dat is het.
ใช่เราเดินไปตรงนั้นโอเค
Ha!
เร็วเร็ว let's go
Yes! Nou, ik smaak het lekker. Nou.
เอา
Nee, ik moet het lekker.
เอาอะไร <laughs> ลิงแจ๊สมันขยับ
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูบุกทุ่งบลูเบลนะคะทุกคน นี่เห็นเต็มมากเลย เฮ้ย วักตันจัสมิน ฮึบ จะพาทุกคนมาดูนะ เต็มเลยนี่ ทุ่งดอกบลูเบลสกาลาบาลานะคะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเราไม่ต้องไปบรัสเซลเลย โอ้ยฝั่งนู้นก็เยอะเลย เต็มเลยค่ะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นการวางแผนการเดินป่านะคะ โอ้ปรึกษาหารือกันก่อนนะคะ <laughs> จะเดินยังไงนะ ตั้งใจฟังมาก <laughs> ยิ่งกว่าไปทำศึกสงครามอีกนะคะ <laughs> โอเค let's go. โอเค let's go. Kom ไป โอเค <laughs> measure มันไม่ใช่ measure แล้วลูก
Hey, Bob.
Ja, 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 ja. Up, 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 1, 2, ฮึบแล้ว ทุกคนคะอันนี้จะเป็นต้น แพร ลูกแพร จะรู้จักไหมลูกแพร
Mama.
Dankjewel.
Ah, peer.
ใช่เปเนี่ยใช่ไหมมันจะออกลูกแล้วนะนั่นน่ะ
Daar is een peer.
ค่ะตอนนี้เราอยู่กลางป่าตั้งแต่เช้านะคะ ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วนะคะ เราก็จะได้เวลากลับบ้านนะคะ นี่นะคะยังเล่นกันอยู่เลย ค่ะวันนี้เราก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย